สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5สำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูก้อยในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ต่อจาก ครั้งที่แล้วนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของการถอดความจากโคลงโลกนิติการถอดความจากโคลงโลกนิติเป็นยังไงก่อนอื่นนักเรียนมาทำกิจกรรมอ่านสักนิดคิดสักหน่อยใบพ้อพันห่อหุ้มกฤษณา หอมระรวยรสพาเพลิดด้วย คือคนเสพเสน่หานักปราชญ์ความสุขทราบลือมวยดุจไม้กลิ่นหอมอ้าวสังเกตคำที่คุณครูวงไหมคะวงกลมด้วยสีแดงคือคำว่าใบพ้อกับกฤษณา เชื่อมโยงกับรูปภาพให้นักเรียนสังเกตรูปภาพใบพ้อคือหน้าตาเป็นอย่างนี้หรือเรียกอย่างว่าใบกระเพาะสังเกตว่าที่บ้านมีไหมคะใบกระเพาะเนี่ย และอีกภาพหนึ่งด้านขวามือคือไม้กฤษณาเป็นไม้เนื้อหอมเอาไว้ทำ ยาจะมีลักษณะเป็นสีดำนะคะเอาละค่ะคำถามชวนคิดในวันนี้นักเรียนเข้าใจความหมายของโคลงโลกนิติในบทข้างต้นหรือไม่อย่างไร พออ่านไปแล้วก็ยังงงๆใช่ไหมคะใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะไม่เป็นไรค่ะลองมาอ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะใบพ้อพันห่อหุ้มกฤษณาหอมระรวยลดพาเพลิดด้วยคือคนเสพเสน่หา นักปราชญ์ความสุขทราบหรือมวยดุจไม้กลิ่นหอมพออ่านอีกครั้งหนึ่ง ยังสามารถที่จะแปลความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้ได้ไหมคะก่อนอื่นเมื่อครั้งที่แล้วคุณครูได้บอกว่า เวลานักเรียนจะถอดความหรือ ถอดบทโลกนิติต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์ถูกต้องไหมคะคำศัพท์คำไหนที่นักเรียนไม่ทราบนักเรียนจะต้องเปิดพจนานุกรมเพื่อหาคำศัพท์ใช่ไหมคะเมื่อเราหาคำศัพท์แล้วเราถึงจะสามารถแปล โครงหรือบทประพันธ์ได้ทุกตอนใช่ไหมคะและทีนี้คำถามมีอยู่ว่านักเรียนคิดว่าเราต้องทำอย่างไรเพื่อให้เราเข้าใจความหมายของบทร้อยกรองก็คือการถอดความจากบทร้อยกรองแต่ละบรรทัดใช่ไหมคะเอาละค่ะทีนี้การถอดความจากโคลงโลกนิติทำอย่างไรก่อนอื่นมาเรียนรู้จุดประสงค์3ข้อค่ะข้อที่1จะต้องบอกหลักของการถอด ความจากบทร้อยกรองได้2เขียนถอดความจากบทร้อยกรองจากโคลงโลกนิติได้3นำความรู้ที่ได้นะคะไปปรับในการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะอ้าวโคลงโลกนิติเข้าสู่เนื้อหากันเลยนักเรียนคิดว่าตนเองเข้าใจเนื้อหาของโคลงโลกนิติทั้งหมดหรือไม่อย่างไรใครที่เข้าใจแล้ว นะคะก็จะสามารถที่จะถอดคำประพันธ์ได้สำหรับนักเรียนที่ยังเข้าใจไม่หมดนะคะวันนี้เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมความหมายของคำว่าถอดความถอดความปลายหมายถึงนะคะหรือแปลได้ก็คือการเข้าใจความหมายให้มันง่ายขึ้นนะคะที่มาของข้อมูลก็คือพจนานุกรมถูกต้องไหมคะฉบับราชบัณฑิตสถานในปีพ.ศ. 2554 ให้ความหมายของคำว่าถอดความก็คือแปลให้เข้าใจความได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะการถอดความจากบทร้อยกรองนะคะก็คือการอธิบายความหมายของคำหรือเค้าโครงเดิมของบทร้อยกรองโดยอาจจะอธิบายจากบทร้อยกรองที่เป็นบทบรรยายหรือการพรรณนาโวหารทั้งนี้การถอดความจะมีประโยชน์ก็คือทำให้เราเข้าใจในบทร้อยกรองบทนั้นๆได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะกิจกรรมนะคะการอภิปรายเข้าสู่ประเด็นสำคัญนะคะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนอธิบายความรู้ในเรื่องของการถอดความจากบทร้อยกรองจากนั้นให้นักเรียนศึกษาใบความรู้ที่3จากนั้นนักเรียนก็ถอดความจากโคลงโลกนิตินะคะใช้เวลาในการทำกิจกรรม2นาทีนะคะอ่ะคุณครูให้ใบความรู้ความรู้มีอยู่ว่าถอดความคือแปลให้เข้าใจความหมายได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นการถอดความจากบทร้อยกรองก็คือการอธิบายความหมายของคำถูกต้องไหมก็คือคำศัพท์นั่นเองนะคะจากนั้นเอาเค้าโครงเดิมของบทร้อยกรองเนี่ย มาอธิบายและก็เขียนบรรยายโดยการพรรณนาโวหารนะคะแล้วก็การถอดความมีประโยชน์คือทำให้เราเข้าใจในบทร้อยกรองนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะทีนี้หลักของการถอดความจากบทร้อยกรองมันก็จะมีแนวทางของมันมีดังนี้ค่ะคือต้องรู้ความหมายของคำศัพท์ถูกต้องไหมคะจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะอย่างถูกต้องและถ่องแท้เพื่อให้ช่วยในเรื่องของการถอดคำประพันธ์จากเรื่องที่อ่านได้ง่ายขึ้น 2. ศึกษาเนื้อหาโดยรวมจากเรื่องนั้นๆว่าเขากล่าวถึงเกี่ยวกับอะไรเป็นสำคัญและต้องทำความเข้าใจเรื่องนั้นให้แจ่มแจ้งชัดเจนถึงจะได้แปลความหมายได้ถูกต้องจากนั้น 3 ถอดความทีละบรรทัดหรือทีละวรรคด้วยภาษาของตนเองโดยคำนึงถึงเรื่องราวก่อนหน้านั้นว่าเขาพูดถึงอะไร 4 ทำความเข้าใจกับประโยคที่ถอดความให้เข้าใจอย่างถูกต้องและชัดเจนต้องทำความเข้าใจของประโยคแต่ละประโยคมีความหมายและเราถอดความได้ถูกต้องหรือไม่และเรียบเรียงข้อความใหม่ เหมือนกับการพูดเล่าเรื่องนะคะเพื่อให้ผู้อื่นหรือผู้ฟังนั้นได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นจากนั้นก็ตรวจ ทานการถอดความให้ดีอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าเราถอดความได้ถูกต้องแล้วหรือยังทีนี้สรุปหลักของการถอดความจากบทร้อยกรองก็คืออะไรคะ 1. ค้นหาความหมายของคำศัพท์ให้ทุกคำที่เราไม่เข้าใจทำให้เข้าใจ 2มาวิเคราะห์เนื้อหาว่าเขาพูดอะไรเป็นสำคัญ 3ถอดความทีละวรรคหรือทีละบรรทัดด้วยสำนวนของตัวเองและ 4เรียบเรียงสำนวนของตัวเองนะคะให้เข้าใจและถูกต้องตามเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะกิจกรรมคำโครงโยงความหมายลองทำกิจกรรมดูนะคะแล้วลองถอด ความโครงนะคะให้ถูกต้องนาคีมีพิษเพียงสุริโยเลื้อยบ่ทำเดโชแช่มช้าพิษน้อยยิงโยโสมแรงป่องชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างวิธี เห็นไหมคะ อ่ะถอดความได้ดังต่อไปนี้ค่ะ งูเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงเหมือนดังแสงอาทิตย์ที่มีความสว่างเจิดจ้าร้อนแรงแต่เรื่อยช้าๆไม่แสดงอาการอวดอ้างอำนาจแต่อย่างใดต่างจากแมงป่องที่มีพิษน้อยใช่ไหมคะแต่ชอบอวดอ้างว่าเย่อหยิ่งแล้วก็ทำตัวเป็นเย่อหยิ่งเดินชูหางสังเกตแมงป่องมันจะเดินชูหางใช่ไหมคะชูหางตัวเองเพื่อแสดงถึงอำนาจนี่คือการถอดความนะคะจากโคลงโลกนิตินะคะทีนี้มาอีก โครงหนึ่งค่ะปลาร้าพันห่อด้วยใบคาใบก็เหม็นคาวปลาคระคลุ้งคือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพาลนาได้แต่ร้ายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพงเวลานักเรียนหาคำศัพท์นักเรียนก็ไปหาคำศัพท์คำต่างๆใน บท นะคะประพันธ์จากนั้นถอดความทีละบรรทัดก็จะได้ถอดความได้ว่าปลาร้ามันมียังไงคะปลาร้ามันกลิ่นเหม็นใช่ไหมคะหากเรานำใบคานะคะใบคามาห่อไว้กลิ่นเหม็นของปลาร้ามันย่อมจะติดไปกับใบคานั้นด้วยเหมือนดังกับการคบเพื่อนหากเราคบคนพาลถูกต้องไหมคะคนพาลก็จะพาชักชวนเราไปในทำในสิ่งที่ไม่ดีทำให้เสียชื่อเสียงวงตระกูลจึงตรงกับสำนวนที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนั่นเองนะคะถอดความได้แบบนี้เห็นไหมคะปลาร้าที่มีกลิ่นเหม็นเรานำมาห่อด้วยใบคาใบคาก็ติดกลิ่นเหม็นของปลาร้าไปด้วยก็เปรียบเทียบกับเราคบคนพาลถูกต้องไหมคะคบคนพาลเราก็จะพาลไปหาผิด ก็จะทำในสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองหมายถึงการเปรียบเทียบนะคะการเตือนสตินั่นเองนะคะเอาละค่ะกิจกรรมใบงานของนักเรียนให้นักเรียนถอดความจากโครงโลกนิติตามที่กำหนด1บทและที่ตนเองสนใจอีก1บทสรุปแล้วใบงานของนักเรียนมี2บทที่นักเรียนจะต้องถอดความแล้วเรียบเรียงเป็นภาษาของนักเรียนเองอ่ะไปดู โคลงโลกนิติบทที่1ที่นักเรียนนะคะจะต้องถอดความผลเดื่อรู้จักผลเดื่อหรือผลมะเดื่อนั่นเองนะคะเมื่อสุกไซมีพันธุ์ ภายนอกแดงดูฉัน นะคะชาติบ้ายนะคะภายในย่อมแมลงวันหนอนบ่อนดุจดังคนใจร้ายนอกนั้นดูงามเอาละค่ะนักเรียนจะต้องไปหาคำศัพท์แล้วลองถอดความแต่ละวรรคแต่ละข้อความแล้วเรียงเป็นคำพูดของตนเองนะคะถอดความได้ว่าอย่างไรเราก็เขียนใส่ไปนะคะอ่ะลองมาดูนะคะสรุปการทำกิจกรรมนะคะการถอดความจากโคลงโลกนิติบทที่1ที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูกันนะคะถอดความได้ว่าผลมะเดื่อเวลามันสุกเป็นยังไงคะมันจะมีสีแดงๆใช่ไหมคะภายนอกนั้นดูดีสวยงามแต่ข้างในเป็นไงคะมันมีหนอนแมลงวันชอนไชอยู่ใช่ไหมเหมือนกับคนที่หน้าตาดูดีแต่จิตใจข้างในเป็นไงคะชั่วร้ายจึงตรงกับสำนวนที่ว่าข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรงนั่นเองเพราะนั้นบทถอดคำประพันธ์บทแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็ต้องยกตัวอย่างนะคะโคลงโลกนิติอีกบทหนึ่งนักเรียนก็ลอกบทนี้ลงไปนะคะบทนี้มีอยู่ว่ายางขาวขนเรียบร้อยดูดีภายนอกหมดใสสีเปรียบฝ้ายกินสัตว์เสพปลามีชีวิตเฉกเช่นชนชาติร้ายนอกนั้นนวลงามเอาละค่ะนักเรียนก็ลอกบทนี้ใส่ลงไปในสมุดของตนเองแล้วก็ลองถอดความมาก็จะได้ว่านกกระยางมันเป็นยังไงคะมีขนเรียบร้อยดูดีซึ่งภายนอกมีขนสีขาวเหมือนสีของฝ้ายฝ้ายเป็นไงคะฝ้ายก็จะสีขาวแต่แท้จริงแล้วนกกระยางมีนิสัยชอบกินปลาเป็นใช่ไหมเหมือนเช่นกับคนที่นิสัยไม่ดีจิตใจดุร้ายแต่ภายนอกนั้นงดงามนะคะก็จะถอดบทความได้ลักษณะแบบนี้มานะคะอ้าวสรุปกิจกรรมบทเรียนจากการถอดความจากบทร้อยกรองมีประโยชน์อย่างไรคะมันมีประโยชน์สำหรับนักเรียนนักเรียนจะได้รู้คำศัพท์ ต้องไหมคะแล้วก็ได้รู้จักหลักของการถอด ความของบทร้อยกรองต่างๆได้นะคะแล้วก็สามารถที่นะคะจะนำไปใช้เพื่อเตือนสติเพราะโคลงโลกนิตินะคะมันเป็นหลักคำสอนเพื่อให้เราใช้ในการดำเนินชีวิตของเรามีสติแล้วก็สอนคน นะคะบทเรียนครั้งต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสรุปความรู้และข้อคิดจากโคลงโลกนิติสำหรับวันนี้นะคะก็จบในเรื่องของการถอดความนะคะก็ให้นักเรียนทำการบ้านมาให้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปลงในอัลบั้มนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนักเรียนทุกคนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ